ครูจะมาสอนว่าเมื่อได้ว่านไปนะคะ ก็ให้ไปปลูก เราจะไปดูดินปลูกวัสดุปลูกกันวันนี้ วิธีการปลูก ทีนี้จากคำถามก็ตอบคำถามไปด้วยนะคะท่านที่ถามครูมาสำหรับว่านมหาเสน่ห์ก็จะ มีฤทธิคุณทางด้านเสริมเสน่ห์เมตตานะคะเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมดังที่ครูได้บอกไปแล้วนะคะสำหรับว่านชนิดนี้ผู้ที่ทำการค้าการขายนะคะมี หน้าร้านมีกิจการตัวนี้ครูให้แนะนำให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านค้า นะคะเพื่อดึงดูดลูกค้าเพราะว่าครูใช้มา ว่านส่วนใหญ่ครูจะใช้ว่านนะคะในการที่จะ ค้าขายนะคะหน้าร้านครูก็จะ มีว่านนะคะที่ ครูบูชาว่านอยู่เนาะก็จะใช้ตัวนี้แล้วก็ลูกค้าก็จะมาอุดหนุน อย่างไม่ขาดสายเพราะว่าฤทธิคุณในว่านแต่ละชนิดนะคะก็จะมีแตกต่างกันออกไปส่วนผู้ที่ค้าขายก็ให้ใช้ ในด้านเสริมเสน่ห์เมตตานะคะเมตตาตัวนี้ ครูจะใช้เป็น มีเสน่หามหาเสน่ห์สาวหลง มหาเสน่ห์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่เราจะใช้บูชาในการที่จะตั้งหน้าร้านเรียกลูกค้าทีนี้คำถามที่ถามครูว่า ครูหนูได้ยินว่า ปลูกว่านตัวนี้นะคะแล้วถ้ามีลูกสาว ถ้ามีคนในบ้านเป็นโสดมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็คือจะ ไปเกี่ยวกับ เรื่องความเจ้าชู้ นะคะอันนี้ครูขอตอบว่า จริงๆแล้ว นะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะว่าเราจะใช้ในทางไหนนะคะอย่าง ตัวครูครูจะใช้ในด้านค้าขายนะคะเรียกลูกค้า ที่ครูทำมา บูชาว่านมาก็หลายปีนะคะครูก็ยังรักเดียวใจเดียวนะคะมี ลูกสาว มีน้องสาวคนเป็นโสดอยู่ในบ้านนะคะทุกวันนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับ ตัวเรานะคะว่าเราจะขอแบบไหนถ้าจิตใจนะคะตั้งใจขอในเรื่องของมีคู่ขอในเรื่องของความรัก มันก็จะเป็นดังที่เราตั้งใจขอนะคะแต่ถ้าเราจะขอในเรื่องของโชคลาภ เงินทองผู้คนที่จะมาอุดหนุนเรานะคะก็ให้ตั้งจิตขอตรงนั้นจะขอให้ มีรักนะคะมันก็จะได้รัก อ่าขอให้อ่ามีโชคนะคะอันนี้ขอให้ลูกค้ามาอุดหนุนเรานะคะก็จิตเรามีความสำคัญนะคะตั้งจิตขอเอานะคะก็ตอบคำถามด้วยแล้วก็จะ สำหรับท่านที่สั่งว่านครูไปด้วยนะคะว่านชนิดนี้เมื่อได้ไปนะคะก็ ครูจำหน่ายให้ต้นละห้าสิบเก้าบาทนะคะก็มีแถมบ้างอะไรบ้างนะคะก็เมื่อได้ไปนะคะก็เขาจะแตกหน่อแบบนี้แตกกอแบบนี้ก็ซึ่งนำไปหนึ่งกระถางเขาก็จะสามารถแตกหน่อแตกกอให้เราเยอะนะคะก็ต้นละห้าสิบเก้าบาทครูจะให้เป็นต้นที่ไปปลูกด้วยแถมต้นที่ไปปลูกด้วยนะคะก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวครูให้ดูเนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็ แบบที่แช่น้ำเอาไว้แบบนี้นะคะครูก็จะขุดมาแล้วก็จะแช่น้ำเอาไว้แล้วก็จะส่งให้พวกเราด้วยนั่นแหละนะคะก็จะห่อด้วยตัวสำลีกระดาษทิชชู่นะคะชุบน้ำยา บี วัน แล้วก็ห่อไปไปถึงพวกเราก็นำไปปลูกนะคะวิธีการปลูกเดี๋ยวครูสอนให้นะคะแบบนี้ก็คือว่านมหาเสน่ห์นะคะอ่าก็จำหน่ายกันอยู่ที่ต้นละห้าสิบเก้าบาทนะคะก็จะมี แถมไปเยอะพอสมควรนะคะบางท่านก็จะได้ดอกไปด้วยแล้วเวลาปลูกนะคะก็สามารถปลูกได้โดยที่ปลูกทั้งใบแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราตัดใบออก ก็ดีนะคะเขาจะแตกหน่อเร็วนะอันนี้ตัดออกครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ปลูกหน่อของเขาจะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะอ่าเห็นไหมอ่ามันก็จะแตกหน่อลักษณะนี้ ไม่ตัดได้ไหมไม่ตัดก็ได้นะคะมันก็แตกหน่อได้เหมือนกันไปค่ะไปปลูกกันค่ะ อ่าเดี๋ยวครู ถ้าเป็นดินที่ซื้อมาจากท้องตลาดนะคะตัวนี้ก็เอาดินที่มีอ่าตัวที่มีใบไม้นะคะก็จะเป็นดินใบก้ามปู อ่าส่วนนี้ที่ครูจะส่งไปนะคะเขามีหน่อแล้วล่ะเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นมานะคะ ก็ หนึ่งต้นนะคะใส่แค่หนึ่งต้นก็พอหนึ่งกระถางเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาอีกนะคะ เรารดน้ำกัน อ่า เขาจะอยู่อ่าชอบอยู่แดดประมาณครึ่งวันจะสวยนะคะตัวนี้คือต้นก็ได้อีกเหมือนกันมันก็ลดการคายน้ำดีนะคะตัวนี้ถ้าเราตัด อ่าปลูกเหมือนขิงเหมือนข่านั่นแหละ ตัดออกไปนะคะ ให้เหลือประมาณสักครึ่งต้น ว่ามันแตกออกมาสวยงามมาก แตกออกมานะคะ อีตัวที่ตัด ตัดเหลือครึ่งนึงนะคะ มันก็จะแตกแบบนี้ ตัวไม่ตัดถามว่าแตกไหมมันก็แตกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ตัวนี้มันจะนานกว่านะคะ ดอกละเก้าบาทนะคะ เมื่อมันแห้งแล้วแบบนี้นะคะนำไปใส่ในน้ำมันว่านนะคะ ก็จะใช้ประโยชน์ ต่อไปอีกนะคะ นี่ตัวนี้เป็นดอกของเสน่หา แต่ตัวนี้เป็นดอกของมหาเสน่ห์นะคะ ผึ่งลมแห้งแล้วนะคะ เราผึ่งลมเรามาคุยกันแป๊บหนึ่งนะคะ กันต่อแป๊บหนึ่งนะคะ ว่านปลูกเสร็จเรียบร้อย ท่านที่รับไปนะคะทำแบบนี้ได้เลยไปขยายเอาไว้นะคะ เพราะว่าก็เป็นว่านว่านดีของไทยว่านอภิมหามงคลในเรื่องของว่านเสน่ห์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ที่สั่งครูไปนะคะ ก็จะได้ตัวนี้แหละ แล้วของเขานะคะ ครูก็จะใช้ ประโยชน์ในการไป แช่ในน้ำมันจันทร์นะคะ ซึ่งดอกแห้งๆก็จำหน่ายกันอยู่ที่เก้าบาท ก็มีคนมาสั่งมาจองเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่ในขวดนะคะ อันนั้นใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ ก็จะ เก็บเอาไว้ตัวนี้นะคะ เวลามันมีดอก หรือเราจะใส่ไว้บนหิ้ง บูชาแบบ นางกวักกวักผู้คนนะคะโชคลาภมาให้กับเรา มันคือว่าน มหาเสน่ห์นี้นะคะ เอาละค่ะ เรื่องดินปลูก ถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อที่ท้องตลาดแล้วก็มาปลูกได้เลยนะคะ หรือใครมีดินที่บ้านอาจร่วงหล่นตามใต้ร่มไม้นะคะ เอามาใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกเก่าๆอีกหน่อยนึงก็นำมาปลูกได้เลยนะคะสำหรับอันนี้มันจะได้แตกดีๆ แตกหน่อให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการปลูกเลี้ยงว่านเนาะว่านแต่ละชนิดมีฤทธิคุณมีสรรพคุณแตกต่างกันออกไปก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ